ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ SimTower กันอีกครั้งหนึ่งนะ นะ โอเค มันก็ยังพอถลูถลายไปได้นะฮะ เดี๋ยววันนี้ฮะ ขออนุญาตมาแก้กันสดๆ ตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ เนี่ย ก็หลังไมค์ก็ลืมแก้นะ เอาจริงๆ ยอมรับเลยนะฮะ โอเคนะฮะ เอาเป็นว่านะฮะ จะทำแก้ตอนนี้เลยดีไหม หลังไมค์ก็แล้วกันเนาะ เนี่ยดูดิ มันแดงเถือกเลยอะ แต่ข้างล่างมันก็โอเคนะ ทำไมอะ งง โอเค พอให้มันถูๆไถๆแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ เนี่ย คนจะรอเยอะมากฮะ หรือว่าเราต้องเพิ่มลิฟต์อะไรอย่างนี้หรอ จริงไหม ถ้าเราเพิ่มลิฟต์ล่ะ ไม่ได้ เพราะว่าลิฟต์มันก็มีจำนวนจำกัดนะฮะ โอเค เราจะมาแบบเพิ่มสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้ ต้องคิดก่อนฮะ ต้องคิดก่อน เนี่ย อย่างเงี้ย เราก็รีเซ็ตเอานะฮะ แล้วก็คิด10,000เหมือนเดิมฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าถูๆไถๆมันไปไม่รอดจริงๆฮะ ก็อาจจะต้องลดค่าเช่าเหลือประมาณ 2,000 จริงๆนะฮะ เนี่ยฮะ ถ้าสมมุติว่ามันไปไม่รอดจริงๆอะนะ แล้วห้องพวกนี้ยังถูกทิ้งร้างอยู่อะฮะ เราก็อาจจะต้องให้มันจ่าย 2,000 จริงๆ นั่นเองนะฮะ แล้วเงินที่เราอุตส่าห์สะสมมาฮะ มันก็จะได้น้อยลงด้วยนะ ได้น้อยลงนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ต้องวางแผนกันดีๆอะฮะคุณผู้ชม แต่ใครมันจะเนาะ คือใครมันจะไปแก้ปัญหานี้ได้ฮะ ก็เนื่องจากว่าลิฟต์มันมีจำนวนจำกัดด้วยนะ เงินไม่ได้ซื้อทุกอย่างนะฮะ ลิฟต์ของในเกมนี้ฮะ มีจำนวนจำกัดนะ มีไม่กี่ตัวเองนะฮะ ประมาณกี่ตัวไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> นะ แล้วก็มีจำนวนจำกัดนั่นแหละนะฮะ ดังนั้นแล้วนะฮะ จะมาวางสุ่ม4สุ่ม5อย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวมันหมดทำไงล่ะ แล้วจะใช้ในชั้นบนๆนั่นน่ะ แล้วทำยังไง ใช่ไหม เราจะต้องวางแผนให้ดีฮะ ประหยัดอะไรได้ประหยัดฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวในส่วนไอ้ห้อง มันก็เหลือไม่เยอะเนาะ จริงไหม มันก็เหลือเยอะนั่นแหละ ทำกันสดๆตรงนี้ก็ได้นะ 5,000 เออช่างมันละ <laughs> มันปรับได้อันเนี้ยนะ 5,000 ก็ 5,000 โอเคโอเคโอเค หวังว่าลูกค้าจะมานะฮะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์อยู่นะฮะ ยังไม่ได้เปิด อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบเปิดออฟฟิศนะฮะ ดังนั้นแล้วนะฮะ มันไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะฮะ เนาะ มัง มังด้วยนะ มัง มังแปลว่าอะไรนะฮะ มังแปลว่าพระนั่นเองนะฮะ ฮะ เกี่ยวไหมเนี่ย เออมันก็เกี่ยวอะ มันก็ใช่อ่ะ MONK อ่ะ มังนะ ก็แปลว่าพระ อ่ะ แต่ถ้ามังแบบมอม้า อะไรนะ ไม้หันอากาศ งองู ไม้โท อันนี้ ก็ไม่แน่ใจว่ามันหมายความว่ายังไงเหมือนกันนะฮะ มันเรียกตามอารมณ์นะฮะ <laughs> นะ โอเค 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 แก้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ แต่พอแก้ไปแก้มามันก็แบบ แก้ให้เสร็จแล้วกันอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็คลิกไปคลิกมานะฮะ มันนะฮะคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะฮะ <laughs> ใครที่ไหนเขาเอาเกมนี้มาเล่นในปี 2021 เนี่ย ก็คงมีแค่เราอะนะ <laughs> นะ โอเคฮะ เราหยุด fast mode ฮะ เราอยากจะสร้างแบบตอนที่ สงบสงบบ้าง บรรยากาศมันก็จะเย็นๆสบายๆ นี่ฮะ โอ้โห อ้าว <laughs> สร้างมาสักไกล มีแค่นี้นะฮะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ชึบ ตรือตุ่มด้วยนะ ชึบ โอเค เยี่ยมยอดฮะ very good นะฮะ แค่นี้ฮะ ล็อบบี้ สกายวิวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนข้างบนนี้ฮะ เรามาวางเป็นห้องอะไรก็ได้แหละฮะ อ๋อ นี่แน่ๆฮะ คือตามโรงแรมเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมเคยเห็นเนี่ย มันจะต้องมีห้องแบบแม่บ้านอะไรอย่างนี้นะฮะ คือมันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะ แล้วห้องแม่บ้านอันนี้นะฮะ วางดีๆนะคุณผู้ชม เพราะว่าวางแล้วจะไม่สามารถทุบได้เนี่ยเห็นไหม กดแล้วนะ ทุบไม่ได้นะฮะ วางแล้ววางเลยนะฮะ คิดดีๆก่อนวางนะฮะ อันนี้เตือนแล้วนะ เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าเนาะ <laughs> อย่าแบบทีเดียวปืดนะฮะ ตายแน่ อันนี้เป็นห้องเดียว อันนี้เป็นห้องคู่ อันนี้เป็นห้องแบบ นะ สูตรนะฮะ ซูตี้ ซูตี้ <laughs> ไอ้ลิฟต์นี่มันบังจริงๆเลยนะฮะ แต่ว่าลิฟต์เราจะไม่ลากมาถึงชั้นนี้นะ เราลากถึงชั้นนี้ก็พอเนาะ นี่ เราลากถึงชั้น 14 ใช่ฮะ ใช่ฮะ เราลากด้วยนะ นะ โอเค เราลากถึงชั้น 14 ฮะ แล้วส่วนตรงนี้ฮะ เราจะใช้เป็นลิฟต์อ้วน <laughs> ลิฟต์อ้วนด้วยนะ โอเคฮะ เราจะพาท่านไปยัง โอเค เราจะพาท่านไปยังล็อบบี้ลอยฟ้า ลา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 เพลงอะไรเนี่ย ลองได้มั่วมากนะฮะ คือไอตัวของอันเนี้ยฮะ มันจะไปได้แค่ที่เดียวฮะ ก็คือชั้น 15 ฮะ คือมันจะส่งเฉพาะแบบล็อบบี้อะนะฮะ มันจะไม่ส่งระหว่างทางออฟฟิศอะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วตัวนี้ก็จะ ยัดเข้าไปนะฮะ ยัดเข้าไปนะฮะ ยัดเข้าไป โอเค โอเค เอาเราแบ่งครึ่งหนึ่งนะฮะ เอาไปเจาะชั้น 15 จริงๆ มันไม่ต้องยัดขนาดนี้ก็ได้ปะ มันไม่น่าจะใช้เยอะนะ เอาจริงๆ แต่ก็ยัดไปแล้วอะฮะ ให้ทำไงอะ ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้คือห้องนอนแบบห้องสูทนะฮะ นะ โอ้ย เพี้ยนเลยเห็นไหมเนี่ย โอ้โห ไม่น่าชวนคุย โอเค โอเค รวยฮะ รวยอยู่นะฮะ พอไอ้อันนี้มันลิฟต์ อันนี้ห้องโรงแรมนะฮะ โรงแรม โรงแรม เอ้ย ทำไมไม่มีคนมาทำงานเลย คนประปรายมากเลยอ่ะ คนประปรายนะฮะ อ้าวก็ยังมีคนเนาะ แล้วก็ยังมีคน มันดูประปรายมากเลยอะฮะ มันไม่ค่อยมีเลยอะ ดูดิมันโล่งนะ ก็โล่งพอสมควรนะ ถ้าดูโดยรวมอย่างเงี้ย แต่ถามว่าโล่งขนาดห้องนี้ไหม มันก็ไม่ได้โล่งขนาดนั้นนะ โอเค นะ เรามาวางห้องซูอี้ของเรากันต่อนะฮะ ซูอี้มาจากไหน โอเค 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 จะเพื่อนยาก ไม่ใช่ละ เดี๋ยว นะฮะ คือเราสร้างไปเนี่ย ทำไมว่ายังไม่มีใครมาพักนะฮะ เนื่องจากว่ายังไม่ใช่ตอนกลางคืนและอีกอย่างหนึ่งฮะ ลิฟต์ยัง ไม่มาถึงนั่นเอง ลิฟต์มันยังไม่ถึงเนาะ ดังนั้นแล้วนะฮะ เราก็เลยยังไม่มีลูกค้าใดๆ ก็คือเหมือนกับเป็นการแบบลงทุนฮะ เราเตรียมแบบ opening อยู่นะฮะ grand opening อะไรอย่างเงี้ย รอช่วงนั้นอยู่อะไรอย่างงี้นะฮะ นี่ push up เข้าไปนะ push up ด้วยนะฮะ ปื๊ดปื๊ดไม่ได้ ต้อง push up โอเค เราก็จะสร้างได้ประมาณนี้ฮะ สร้างไม่ได้แล้วนะฮะ บันไดมันก็จะแปลกๆนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเชื่อไหม อนาคตมันก็จะแบบค่อยๆหดเข้ามา หดเข้ามา หดเข้ามา อะไรประมาณนั้นนะฮะ เนาะ ห้องนี้นะฮะ เป็นห้องที่ค่อนข้างจะ คือมันมีความสำคัญมากเนื่องจากว่าเนี่ยReach for Star เนี่ยนะฮะ จะมี เพื่อจะไป4ดาวเนี่ยจะต้องมี Hotel Suite ด้วยนะฮะ ก็คือห้องนี้แหละนะ Hotel Suite นะฮะ Recycling Medical นะฮะ มีแล้ว ฮะ แล้วก็ เหลือแค่แขก VIP ฮะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีแขก VIP เนื่องจากว่าเรายังไม่มีโรงแรม หรือตอนนี้เรามีโรงแรมแล้วก็จริง แต่ว่า ยังไม่สามารถที่จะเข้ามาในโรงแรมได้ เนื่องจากว่ามันไม่มีลิฟต์ขึ้นมานั่นเองนะ คนก็เลยยังไม่ขึ้นลิฟต์เลยเห็นไหม ถ้าถึงเวลานะ มันจะขึ้นแบบ นะฮะ โอ้ยวางผิดอีกแล้ว คือไอ้ลิฟต์ตัวอ้วนเนี่ยนะฮะ มันจะแบ่งแยกหน้าที่กันชัดเจนกับลิฟต์ธรรมดาทั่วไปนะฮะ ก็คือแบบ มันจะส่งระหว่างล็อบบี้ กับล็อบบี้อะฮะ คือมันจะไม่ส่งระหว่างออฟฟิศนะ มันทำได้ มันก็คงแบบโอ้โห พนักงานออฟฟิศนี่เฮฮากันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> ประมาณนั้น โอเคฮะ เดี๋ยวตัวของไอ้ ลิฟต์อ้วนเนี่ยนะฮะ ต้องมีประมาณ 3 อันนะฮะ เนื่องจากว่าตึกเรากว้างเนาะ น่าจะมีสักประมาณ 3 อันฮะ ตำแหน่งใกล้เคียงกับไอ้ลิฟต์ปัจจุบันนี้เลยนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ ทำไมเราติดคำว่าประมาณนั้นล่ะเนี่ย โอ้ เย็นแล้วยังไม่มีใครมาพักเลย โอ้ my god เราต้องรีบทำลิฟต์แล้ว ลิฟต์ ลิฟต์อยู่ไหน ลิฟต์ ลิฟต์ด้วยนะฮะ โอเค มา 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 โอเคฮะ ลากมาอย่างนี้นะฮะ อ่ะ ลากไปชั้น 18 มันคงไม่มีใครมาพักเวลานี้นะฮะ <laughs> เอาจริงๆ ก็น่าจะยังไม่มีใครมาพักก็ต้องรอพรุ่งนี้เช้านะฮะ ก็ว่ากันไป โอเค บรรยากาศช่วงนี้ก็จะ เงาเงาง้อยๆนะฮะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะฮะไม่มีแขกมาพักเลยนะฮะ แถมพนักงานออฟฟิศนะฮะก็รอแถวยาวเลยนะฮะ แถวด้วยนะ To lobby to go home นะฮะ ใครไม่ go home บ้างก็แย่แล้ว ไอ้ลิฟต์นี่ทำไมมันไม่ค่อยไอ้นี่เลยเนาะ รับคนเข้าไป โอเค ครบ โอเค ก็พอถูๆไถๆไปได้แหละนะ ใช่ไหม นะฮะ ตอนนี้ตอนกลางคืนรถก็จะไม่มีนะฮะ แล้วอันนี้อะไรนะทำไมมันหน้าตาแปลกๆกว่าเพื่อน ช่างมันเถอะ อ๋อ อันนี้มันเป็นทางสุดแล้วไง ลืม โอเคฮะ นี่คือห้องนอน <laughs> ไม่ใช่ห้องนอน โรงแรม แหม เรียกซะแบบ <laughs> กะโหลกกะลาเลยนะฮะ ตอนนี้นะฮะ ตึกของเรานะฮะ มีพนักงาน ไม่ใช่ มี population นะฮะ 4,000 คนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราต้องวางลิฟต์สำหรับคุณแม่บ้านนะฮะ เราต้องอำนวยความสะดวกคุณแม่บ้านนิดนึงนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณแม่บ้านงอนนะฮะ <laughs> มาจ้างฉันทำความสะอาดแต่ไม่อำนวยสิ่งความสะดวกอะไรเลย อำนวยความสะดวกให้ฉันเลย ไม่ทำละ อะไรอย่างงี้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวเขางอนอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวเราต้องขยับลิฟต์เข้ามาหน่อยนะฮะ เนี่ยวางผิดอีกแล้ว อะไรเนี่ย อะไรของเรานะฮะ ประมาณนั้น ประมาณนั้นอีกแล้ว ช่วงนี้ติดคำนี้นะฮะ วางผิดอีกแล้วเห็นไหม ประมาณนั้น <laughs> เป็นอะไร ประมาณนี้นะฮะ ไม่ประมาณก็ประมาณนี้แหละนะฮะ <laughs> วางถูกไหม ถูก ถูกก็ถูก ถูก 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 ถูกอยู่ ไม่น่าชมตัวเองนะ วางถูกเก่งจังเลยอะไรอย่างงี้นะฮะ ชมปุ๊บ พลาดปั๊บ <laughs> นะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกันได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดขึ้นชีวิตจริงนี่ เสียดายเงินนะฮะ <laughs> ต้องสร้างใหม่นะ ทุบทีก็เสียเงินด้วยนะ แต่เกมนี้เหมือนทุบแล้วไม่เสียเงินหรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่าเสียเงิน ไม่ได้สังเกตเงินอะ เอาง่ายๆนะฮะ โอเคฮะ ตอนนี้เราเตรียมโรงแรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรา โอ้ อ๋อจะไม่มี access เข้ามานะฮะ ไม่เป็นไรฮะ เนื่องจากว่าเราจะย้ายลิฟต์นั่นเองนะฮะ มาอยู่ใกล้ๆกับคุณแม่บ้านนะฮะ เอามาใกล้ๆคุณแม่บ้านนะ คุณแม่บ้านจะได้แบบเดินทางได้สะดวกนะฮะ ไปทำความสะอาดนะครับ จากเชื้อโควิดนะฮะ กันได้อย่างสบายใจนั่นเอง อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ คุณแม่บ้านเขาจะได้แบบอำนวยความสะดวกอะไรอย่างนี้นะฮะ ให้ลูกค้าได้ โอเค เดี๋ยว ลากมาตรงนี้ ชึบ นะ โอเค โอเค ตอนเย็นน่าจะมีคนมาพักได้แล้วมั้ง หรือว่าพอลิฟต์อ้วนมันมีแค่นี้ ขยายลิฟต์อ้วนนิดนึงนะฮะ ลิฟต์อ้วน เอามาตรงนี้อีกอันนึง โอเค ลงสิ ลง ฮัลโหล ลง เอาลง อยู่ไหน ลงอยู่นี่ โอเค ประชืบนะฮะ เราควรจะตั้งค่าให้ลิฟต์เนี่ยมาค้างด้วยที่ชั้น1มันจะลากมาเร็วฮะ เดี๋ยวรอดูว่าโรงแรมของเราจะไปรอดหรือไม่ โอเค ลากขึ้นไปอีกนะฮะ เกมนี้นี่ไม่ใช่ว่าจะวางสุ่ม4สุ่ม5นะฮะ ต้องมีการวางแผนด้วยนะ เอ้ย ไม่ใช่ แค่นี้พอ เอ๊ะ ทำไมยังไม่มีใครมาพักโรงแรมเลย หรือว่า ยังไม่เย็น รอก่อน เอ้ย ไม่มีคนมาพักเลยเฮ้ย หมายความว่ายังไงเฮ้ย เราทำอะไรผิดเหรอเฮ้ย ฮัลโหล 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 แม่บ้านก็พร้อมนะ เอ๊ะ เรา disconnect จากโลกภายนอกหรืออย่างไร เอ๊ะ ไม่มีลูกค้าเลยอะครับคุณผู้ชมโรงแรมเรา ทำไมอะหมายความว่ายังไงเนี่ย หาเรื่องกันใช่ไหมนี่ เราอุตส่าห์สร้างโรงแรมเลยนะ รอดูฮะ รอดูฮะ ข้างล่างศูนย์การค้านะฮะ เอ้ย ไม่มีใครมาพักเลยเฮ้ย มันกล้ากันเนี่ย เฮ้ย ไม่มีใครมาพักเลย เกิดอะไรขึ้น ไหนลองกด help ดิ hotel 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 อยู่ไหน ไม่ใช่ facility อะไรเนี่ย 2 star 3 stars โอ้ ราคาเพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่ ของเพิ่มขึ้น ใช่ โอ้ยแล้วทำไมไม่มีแขกมาพักเลย หมายความว่ายังไง เฮ้ย หาเรื่องเรานี้ นะฮะ เดี๋ยวนะ โอเค ไม่มีใครมาพักเลยอะ เฮ้ย หมายความว่าไงเนี่ย เราอุตส่าห์ทำโรงแรมซะสวยหรูนะฮะ เปิดห้องก็ เอ๊ะ ห้องนี้มันแปลกๆนะ เอ๊ะ ทำไม มันแปลกๆเห็น นี่ห้องอะไร ทำไมห้องมันแปลกๆกว่าเพื่อน อันนี้ก็ hotel suite นี่ก็ hotel suite อ่ะมันก็สูทเหมือนกันนี่ ทำไมมันวางจัดแนวแปลกๆ เอ๊ะ ทำไมไม่มีใครมาเลยอ่ะ เอ๊ะเราก็ว่าเราลากลิฟต์แล้วนะ เอ๊ะหรือว่าลิฟต์อ้วนของเอ้ยเฮ้ยฮัลโหลหวัดดีเพื่อนเดี๋ยวซันต้าถามใครเป็นเพื่อนเอง นะฮะ ซันต้าฮะซันต้าสวัสดีซันต้าช่วยอวยพรให้เราขายตึกหน่อยเอ้ยไม่ใช่ ให้มีลูกค้าเข้าตึกหน่อยนะฮะเหมือนว่าลูกค้าอาจจะมาจากนี่ไงนี่ไงโอ้โหมาเต็มเลยนะฮะ นี่ลูกค้าจะมาจากชั้นอะไรพวกนี้นะฮะมันพวกนี้มันฉลาดฮะมันไม่ผ่านไอ เขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ผ่านไอชั้นล็อบบี้กากาของเรานะฮะชั้นล็อบบี้ที่มันมีออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ผ่านกันเดี๋ยวนะขอยัดลิฟต์อ้วนก่อนยัดลิฟต์อ้วน เดี๋ยวคนรอเดี๋ยวคนรอนะฮะ ไม่ได้ฮะลูกค้าโรงแรมนี้สำคัญมากนะฮะ เขาเป็นแขกนะฮะ VIP ไม่ยังไม่ขนาดนั้น โอเคยัดเข้าไปยัดนะฮะยัดเก่งฮะ ต้องยัดเข้าไปนะฮะเอาให้มันพอสำหรับลูกค้าฮะ ลงมาถึงโอ้โหมีของกินด้านล่างนะฮะจุใจสบายใจนะฮะ ไปจอดค้างที่ชั้น15สักคันหนึ่ง แล้วก็จอดชั้นล่างลงมาล่างลงมาล่างลงมาล่างหมดแล้วนะฮะก็จอดที่ B1 เอ้ยจอดที่ชั้นพวกนี้ค้างไว้แล้วกันอย่างนี้ประมาณนี้ โอเคนะฮะให้มันมีลูกค้ารอ เดี๋ยวนะ รอที่ชั้นนี้อะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคฮะส่วนใหญ่จะให้มันเมนอยู่ตรงนี้แล้วก็เอียงลงมาเอียงลงมาแล้วหลังจากนั้นฮะข้างบนนี้ก็จะเอาไปค้างไว้สักลำหนึ่งนะฮะลำด้วยนะเป็นลำเลยนะฮะไปค้าง2อันนะฮะ โอเคมันลงมาได้แค่นี้ฮะงั้นก็ขยับมาอีกนะขยับมันแล้วแต่นะมันเป็นการประยุกต์นะ โอเคนะฮะก็ลิฟต์ก็จะประมาณนี้นะฮะก็วิ่งกันสนุกสนานเฮฮาเลยนะฮะ โอเคฮะลิฟต์ตรงกลางเหมือนจะตั้งค่าแล้วใช่ไหม ใช่เอ้ยเหมือนยัดลิฟต์ไม่หมดเนาะยัดเข้าไปอีกนะฮะ เรารวยฮะประมาณนี้นะฮะโอเค ยัดลิฟต์เข้าไปแล้วนะฮะมันก็จะได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ชืบนะฮะแล้วก็ข้างบนนะฮะไปจอดค้างไว้สัก2คัน โอเคฮะ แล้วก็อันนี้นะฮะอันนี้ตั้งค่าหรือยังอันนี้ก็ยัดไม่ครบนะฮะยัดเข้าไปอีกฮะ ยัดเข้าไป ตรงนี้ฮะเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อีก2อันเอาขึ้นไปไว้ข้างบนปึ๊บปึ๊บสุดลัดนะฮะสุดลัดเกี่ยวไหมเนี่ย โอเค ประมาณนี้นะฮะลูกค้าเขาก็จะได้ เข้าห้องพักไปเอ้ยมีลูกค้าอย่างเนี้ยอย่างรอดูตอนกลางคืนด้วยนะ รอกลางคืนฮะ นี่เห็นไหมมีคนมาพักแล้วนะฮะส่วนพนักงานออฟฟิศก็ รอนานเหมือนเดิม <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะเรามีมาตรการใหม่ฮะให้ลิฟต์เนี่ยมันจอดคละชั้นแล้วกันนะฮะ เอาไปจอดชั้น3ชั้น5ชั้น7ชั้น9ชั้น11ชั้น13ชั้น14อะไรอย่างนี้เนี่ยก็ว่ากันไปเนาะ อะไรอย่างนี้นะฮะ เอามาจอดชั้น2หน่อยก็ดีนะ ชั้นแรกๆมีคนใช้เยอะนะฮะ ชั้นสุดท้ายไม่ต้องไปมากก็ได้ อ่ะ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ อ่ะ โอเค อ่ะ อันนี้เราก็แก้ด้วยเช่นกันนะฮะ เอาเราไว้ชั้น2ก่อน อ่ะ ชั้น3 ชั้น5 อย่างนี้นะฮะ มันจะค่อยๆสูงขึ้นนะฮะ อย่างนี้ฮะ โอเค มันจะสูงอย่างนี้นะฮะ ให้มันค่อยๆสูงอย่างนี้นะฮะ มันจะได้แบบ ลิฟต์มันไม่มากระจุกตัวกันข้างล่างมากก็ โอ้ VIP มาที่ชั้น 17 เอาละสิ เอาละสิ เราต้องทำให้ VIP ประทับใจนะฮะ อันนี้คือภารกิจของเราฮะ ตอนนี้ฮะ หยุด fast mode เลยนะ หยุด stop ปุนะฮะ เดี๋ยวเขาจะมาเย็นนี้ฮะ แต่เดี๋ยวเราไม่อยากให้มันถึงเวลาเร็วนะฮะ เราจะได้แบบมีเวลาเตรียมตัวเสิร์ฟลูกค้าได้นะฮะ เอาลูกค้ามาทอดอะไรอย่างงี้ <laughs> ไม่ใช่ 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 โอเคนะ หวังว่าพนักงานออฟฟิศน่าจะไม่บ่นกันเยอะนะฮะ ก็ยังบ่นเหมือนเดิมนะฮะ ก็ตอนเที่ยงอะเนาะ ทุกคนก็อยากไปพัก โอเคฮะ VIP จะมาใช่ไหมอ่ะ เรายัดลิฟต์เข้าไปก่อน ยัดลิฟต์เข้าไปเลยนะฮะ เพื่อให้ลูกค้า VIP ของเราเนี่ยนะฮะ ไม่ต้องรอนาน โอเคฮะ โอเค โอเค เอาให้ลิฟต์ไปจอดค้างไว้อย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันฮะ ยัดลิฟต์เข้าไปฮะ อะไรอะ อะไร อะไร กระพริบ กระพริบ อ้าว ฮัลโหล อ้าว แม่บ้าน คุณแม่บ้าน ฮัลโหล คุณแม่บ้านคุณไม่ทำงานเหรอ โอ้ย มาแล้วแน่ๆเลย VIP ขอให้จองห้องดีๆนะ ขอโทษด้วยที่แม่บ้านเขาห่วยแตกนะ เดี๋ยวเราหักเงินเดือนเขานะ เนี่ยดูดิ ห้องสกปรกมาก เอาละฮะ เช้าแล้วฮะ VIP เขาออกไปแล้วนะฮะ เอ๊ะ หรือแม่บ้านเขามากำจัดทุกเช้าเหรอ เอ๊ะ ทำไมทุกเช้าของเขามันไม่จับกันกำจัดตรงนี้เยอะเต็มหมดเลยเนี่ย ฝนตกอีกนะฮะ Has checked out they seem to had a comfortable stay โอ้โห คอยยังชั่วปลอดภัยดีนะฮะ ที่เขาเนี่ยได้เข้าในห้องที่สะอาดนะฮะ คอยยังชั่วนะฮะ ตอนนี้นะฮะ เกณฑ์ของเราน่าจะใกล้ ครบที่จะได้4ดาวฮะ 4ดาวจะต้องมีกี่คน จะต้องมี 5,000 คนฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ 3,000 กว่าคนนะฮะ 4,000 คนอะไรประมาณนี้ นะฮะ สรุปไอ้ห้องนี้จะไม่มีใครจัดการจริงๆหรอ ไม่จัดการใช่ไหม ทุบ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  เป็นวิธีที่แก้ปัญหาที่ง่ายมากนะฮะ <laughs> นะ แม่บ้านไม่จัดการเราก็แก้ปัญหาเองก็ได้นะฮะ แม่บ้านนี่ เอ้ย ลิฟต์ กดผิด เอาวางใหม่ อีกกี่ปีเนี่ย น่าจะตึกนี้อายุ100ปีถึงจะมี100ชั้นเนาะ <laughs> เฉลี่ยปีละชั้นอะไรอย่างนี้นะฮะ <laughs> นะ เอ้ย แต่เงินทุนก็มีพอประมาณแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องแบบ อันนี้ตลอดเวลาก็ได้ ไอนาฬิกาหมุนเร็วเนี่ยนะครับ fast mode ไม่จำเป็นจะต้องมีตลอดเวลาก็ได้นะฮะ เนี่ยห้อง too dirty อีกแล้วว่า โอ้ find the bomb ด่วน ลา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  Security was able อะไรนี้ ไอ้ security หักเงินเดือนมันทิ้งเลย ไอ้ for 23อยู่ไหนอะมันบอกว่ามันโดนระเบิดอีกแล้วนะฮะ แล้วมันอยู่ไหนอะ for 23 for 23อันนี้ for อะไร for 19แล้ว for 23อยู่ไหน แถวนี้เหรอ19ใช่ไหม20 21 22 23อ๋อ แค่ชั้นเดียว แค่ไม่มีอะไรเลยนะฮะ เออนะก็ระเบิดไปเถอะนะ โอเคฮะ โอ้โห แมลงสาบนอนเป็นแถวเลยนะฮะ แม่บ้านไม่จัดการ อ๋อ มันจะจัดการได้ไงล่ะ ก็ ต้องลากลิฟต์ให้มันก่อน นี่มันเรื่องมาก มันเรื่องมาก ลากลิฟต์ให้มันนะฮะ อย่างนี้ แล้วก็ลากลิฟต์ให้มัน อย่างนี้ โอเค น่าจะจัดการเร็วๆนี้แหละมั้งนะฮะ อันนี้คุณแม่บ้าน คุณแม่บ้านนะฮะ โอเค โอ้ ไฟไหม้อีกแล้วนะฮะ โอเค เยี่ยมยอดนะฮะ เอาแต่ตึกพังอ่ะ เอาอีอย่างนี้ ต้องซื้อใหม่อีกแล้วเหรอ เซ็งเนอร์เซ็งเด้อ เออ ออฟฟิศสร้างใหม่อะ เดี๋ยวนี้ใช่ออฟฟิศเหรอ เดี๋ยวไอ้นี่ใช่เหรอ มันก็ใช่อะเนาะ เออ มันก็ใช่อะ โอเคฮะ โอ้โห ห้องแมลงสาบเต็มเลยนะฮะ <laughs> แมลงสาบด้วยนะ โอเค แม่บ้านคุณไม่จัดการหรืออย่างไร หมายความว่าอย่างไง เอาให้คุณแม่บ้านเขาไปอยู่ข้างบนนี้นะฮะ คุณแม่บ้านขึ้นไปแล้วไม่ต้องลงมานะฮะ เออ คุณแม่บ้านเนี่ยต้องวางหลายชั้นแน่นอนนะฮะ สร้างๆไปเถอะนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็เหมือนกันฮะ เราก็จะให้มันขึ้นไปหลายๆชั้นเลยนะฮะ อันนี้อย่างนี้อย่างนี้นะฮะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ floor ที่ 18หรอ ใช่เหรอ อาจจะ floor อะไรก็ช่างมันเถอะนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลากลิฟต์ด้วยนะฮะ ให้คุณแม่บ้านเขาสามารถที่จะเชื่อมต่อหาเพื่อนกันได้นะฮะ อย่างนี้ ตรงกลางด้วย ตรงกลางด้วย ตรงกลาง ส่วนไอ้ห้องที่มันเน่าไปแล้วคงใส่ต้องทุบออกอะ เนาะ คือเหมือนคุณแม่บ้านเขาจะไม่มาจัดการห้องที่มันเก่าแล้วอะฮะ งงไหม เออ งงเนาะ งงกับนิสัยมันอะไรนะฮะ ไอ้แม่บ้านนี่ ห่วยแตกจริงเลย ระวังห้องคู่นะฮะ ห้องคู่ ห้องคู่แล้วห้องขี้อะ นั่นเล่นมุกอะไรอีกอะ เล่นมุกไม่ฮาพาคนเครียดนะฮะ เออ เราเนี่ยแหละนะฮะ เก่งจริงๆ นะ เราก็วางอย่างนี้ไปนะฮะ อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค อันนี้เป็นห้องคู่ ใช่ปะ ใช่ ห้องคู่นะฮะ อันนี้ก็จะได้เงินน้อยลงมาใช่ไหม เออ ก็จะได้เงินน้อยลงมานะฮะ หายไปตั้งครึ่งหนึ่ง นะฮะ ดังนั้นเราปลูกห้องสูตรเยอะๆ ดีแล้ว เดี๋ยวห้องสูตรเราไปแก้หลังไมค์ก็ได้นะ ไอ้สัตว์ประหลาดเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปแก้หลังไมค์ สัตว์ประหลาดด้วยนะ นะฮะ เราพักไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วเรานะฮะจะให้มันสูง 4 ชั้นใช่ไหมเราก็ต้องขึ้นไปอีกฮะ อันนี้สำหรับ ห้องคู่อีกชั้นหนึ่ง ใช่ป่ะ 1 2 3 4ห้องคู่ อันนี้เป็นห้องเดี่ยวฮะโอเค เรากำหนดเอาไว้เลยนะฮะ เราจะได้ไม่งงสับสนในภายหลังนะฮะ ห้องเดี่ยวมันก็จะเล็กนิดนึงนะฮะ มันลากไม่ได้ฮะ มันลากไม่ได้ เซ็งไหมเซ็ง เนี่ยเราก็วางผิด นะฮะ ให้ลิฟต์มันขึ้นมาก่อน ให้ลิฟต์มันขึ้นก่อน เออ อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค โอเค แม่บ้านเขาจะได้มาทำงานไง มันจะได้ไม่เป็นห้องสกปรกนะ เหมือนห้องสูทนะฮะ เนี่ยแมลงสาบเต็มเลยเนี่ย แมลงสาบนะฮะ ใช่เหรอ แมลงสาบ ใช่เหรอ นะฮะ นะโอเค ก็สร้างอย่างนี้ต่อไปนะฮะ นี่คือโรงแรม ในตึก100ชั้นของเรานะฮะ จะถึง100ชั้นหรือเปล่าเนี่ย แล้วจะถึงภายในกี่ปีเนี่ย นี่ปีที่23อะนะ นะเราก็ชอบ fast mode อะเนาะ มันสุขสบายนะฮะ ผ่านมา 20 กว่าปีแล้วนะฮะ จากเด็กจนผู้ใหญ่แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ยังสร้างตึกไม่เสร็จนะฮะ คนก็ยังไม่ถึงไหนเลยนะฮะ 4,000 คนอยู่เลยนะฮะ เราต้องหาทางทำให้คนอ่ะมันเยอะกว่านี้ พวกแบบเปิดร้านค้าห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างนี้นะฮะ มันจะช่วยได้มากเลยนะฮะ ไอ้ฟังผิด โอเค ให้ในส่วนของโรงแรมนะฮะ เราพักเอาไว้ก่อนฮะ มันก็จะสูงอย่างนี้นะ 2 3 4 เอาเฮ้ย เฮ้ย คำนวณพลาดเหรอ เอาห้องแมลงสาบเต็มเลยเฮ้ย ห้องแมลงสาบเต็ม ฮัลโหล แมลงสาบเต็มเด้อ เราต้องไปทะเลาะกับแม่บ้านแล้วแหละนะฮะ แม่บ้านไม่ค่อยทำงานเลย housekeeping นะฮะ floor 25 นะฮะ floor 25 floor 25 floor 25 นะฮะ เอ๊ะหรือว่าเราต้องหาลิฟต์เฉพาะของคุณแม่บ้านอีก ไอ้นี่ลิฟต์อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้องส่องฮะ ต้องส่อง มันคือ elevator ฮะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันคือลิฟต์อะไรนะฮะ เอ้ยแต่สีมันแปลกๆนะ จำไม่แน่ใจอ่ะ งั้นเอาเป็นว่านะฮะ ใครเป็นคนขึ้นลงเอ่ย ฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยวขอช้าๆนี่ไง นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวนะ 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 มันขึ้นว่าอะไร มันขึ้นว่าอะไร Service Elevator แน่เลยอ่ะ ต้องเป็นลิฟต์ของคุณแม่บ้านแน่เลยอ่ะ คือคนแม่บ้านเขาจะไม่ใช้ลิฟต์ร่วมกับชาวบ้านเขาอะฮะ คือเขาหยิ่ง เอ้ยไม่ใช่ นะฮะ ไปว่าเขาอีกนะฮะ เขาอุตส่าห์ทำงานให้ก็บุญแล้วนะ ช่วงตอนเช้าเขาจะออกมาเยอะมากนะฮะ ออกมาเยอะ <laughs> เนี่ยซะแบบแปลกๆเลยนะ หยุดดิ โอ้ยหยุดไม่เคยตรง รอกลางคืนนะฮะ ตอนเช้า ไม่หันฮะ แม่บ้านหายไปแล้ว อันนี้แม่บ้านปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่คนนี่ อันนี้ไงนี่ไงนี่ไงนี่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 เนี่ยแม่บ้านเขาต้องใช้ลิฟต์นี้นะครับคุณผู้ชม เขาเป็น VIP เนาะ ก็หวังว่าจะมาช่วย นี่ไง โอ้โห แม่บ้านเต็มเลยนะฮะ ลืมวาง ลืมวาง โทษ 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 ก็ว่าทำไมห้องมันสกปรก นะฮะ ให้ลิฟต์แม่บ้านเขานิดนึงนะ เป็นลิฟต์พิเศษนะฮะ สีเหลืองฮะ สีเหลือง เป็นสีห้องเดียวกับเขาเลยนะ เราก็ยัดเข้าไปอย่างนี้นะฮะ ยัด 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 มันน่าจะยัดไม่ได้แหละ <laughs> ก็ยัดได้ประมาณนี้นะฮะ เราไปจอดค้างไว้ที่ชั้น 16 ชั้น 17 ชั้น 18 ชั้น 19 ชั้น 20 ชั้น 21 22 23 นะฮะ ถ้าจอดได้ประมาณนี้นะฮะ เราให้มันคลักๆกันแล้วกันนะฮะ เราจะให้มันสูงทีละ2 ทีละ2 แบบนี้นะฮะ ตอนสุดท้ายเดี๋ยวค่อยๆอัดกันก็ได้นะ โอเค โอเค เอาอยู่อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ มันก็จะ ทำงานขันขยันขันแข็ง ขอให้มันจริงเถอะ สาธุ ถ้าอย่างนี้ลิฟต์มันก็ต้องควรจะสลับกัน เดี๋ยวไปสลับหลังไมค์ก็ได้ เนี่ย โอ้โห เต็มเลยนะฮะ เต็มเลย เต็มเลย แต่เขาก็ไม่คิดจะจัดการที่ห้องที่มันสกปรกแล้วนะ คือจัดการแต่ห้องใหม่อะ แต่ไม่จัดการห้องที่สกปรกแล้ว งงไหม นั่นแหละนะฮะ ประมาณนั้น โอเค เอาเป็นว่าจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าฮะ เรากลับมาพบกับ ห้องที่น่าจะสะอาดแล้วนะฮะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ